วันนี้วันที่ 13 วันสงกรานต์ ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้หน่อย นะ เริ่มบทเรียนที่ 1
ดูดียัง
พร้อม บทเรียนที่ 1 นะ เริ่มจากการ warm up นะครับ ยกแขนขึ้น 8 ครั้งใช้ไม้ไผ่ช่วยนะไม่มีก็ไม่เป็นไรไม้ไผ่ก็ 18 นิ้วนะ ยกขึ้น 1 2 เขย่งตัวเล็กน้อย 3 4 5 6 7 ต่อไป ชิดตัว 8 ครั้งเหมือนกันยก 1 2 3 4 5 6 7 8ท่าต่อไป ย่อ นับ 15 นับ ลืม ย่อแยกขาเล็กน้อยนะ แยกขาเล็กน้อยนะครับ พร้อมกับย่อปึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ย่ออีกครั้งนะครับ หัวเข่าอย่าให้เกินนิ้วโป้งนะครับประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แยกขากว้างขึ้น จะหนักขึ้นนะครับย่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ขออีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เมื่อเสร็จแล้วก็ท่าซูโม่ 1 2 3 4โอเค จากนั้น ลำไม้ไผ่ นะครับ ลำไม้ไผ่ก็คือ36ครั้ง กระบวนท่าแรก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36ต่อไปใบพัดเฮลิคอปเตอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต่อไปถีบจักรยาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต่อไปท่านี้สำคัญโบกสะบัด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต่อไปครึ่งวงกลมข้างละ6 1 2 3 4 5 6เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6ท่าต่อไปโบกสะบัด 1 2 3 4โบกขึ้นเหนือศีรษะ 5 6 7 8 9 10 11 12ต่อจากโบกก็คือรอบคอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต่อไปจบกระบวนท่าของไม้ไผ่ก็คือท่ายืด ทั้งหมดนี้อยู่ในบทที่1นะครับท่ายืด ยืดแรกก็คือจับศีรษะ เอียงไปนับ15นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไปอันนี้สำคัญนะครับ จับศีรษะท้ายทอย นับ5ครั้ง3ครั้ง ก้ม1ยืด2ยืด3ยืด4ยืด5ยืด อีกครั้งหนึ่งครั้งที่2 1ยืด2ยืด3ยืดยืดอกนะมา4ยืด5ยืด ครั้งที่3อีก5นับ1ยืด2ยืด3ยืด4ยืด5ยืด โอเค ต่อไปเอื้อมไปข้างหลังนะ จับที่ต้นแขนบิด ก้ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีกข้างหนึ่งดึงนะครับดึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เหนื่อย ต่อไปดัดนิ้ว ดัดนิ้วดัดฝ่ามือเหนื่อยเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีกข้างหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไปยืด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เหยียดศีรษะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีกท่าหนึ่ง จับมือไขว้ด้านหลัง เหยียดออกพร้อมยืดอกนับ15นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไป ท่านี้นะครับ ขาซ้าย ไขว้ออกไปด้านหลังขาขวานะเหยียด เอียงเล็กน้อยเอียงไปทางเนี่ยนะดูนะนี่ขาซ้าย เอียงไปอย่างนี้แล้วก็โค้งไปเอียงไปทางขาซ้ายนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีกข้างหนึ่งกลับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไปแตะพื้น 15 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 หมุนเข่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเคก็คือจบบทเรียนที่ 1 นะครับ บทเรียนที่ 1 จบแล้ว ต่อไปค่อยมาต่อบทเรียนที่ 2 กันนะครับ อีกครั้งหนึ่ง จบแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้